เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้นะครับคันนี้จัดเต็มหมดเลยนะครับ ก็ไอดูรอบๆก่อนนะครับ ก็มาดู ดัมของเราเราจะมีระบบ safety หลายชั้นมากเลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นคือเราต้องมีสวิตช์ตัวนี้สวิตช์เป็นสวิตช์ตัวเปิด dump นะครับ ถ้าสมมติเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ dump เรากดก็ไม่ยกนะครับ ตัวนี้เป็น safety ชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็น safety ชั้นที่หนึ่งเราต้องเปิดกุญแจก่อนแล้วเปิดตัวนี้ แล้วเราถึงจะยก dump ได้นะครับ นี่ตอนนี้เรากดยกมอเตอร์แล้วนะครับ แต่ไม่ยกเพราะว่าเราจะมีวาล์ว safety ตัวนี้นะครับ ป้องกันการยกในขณะขับนะครับ แล้วช่วยให้มันลงนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ นี่เอ็นยก ไปดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ เราจะใช้เหล็กรางพับ4 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่3 นิ้วเหมือนทั่วไปนะครับ นี่ดูโครงสร้างนะครับ แข็งแรงนะครับ เรากล้ารับประกัน2 ปีนะครับ ที่ยก เมื่อเรายกขึ้นแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะไปตัดระบบยังทำงานอยู่ เราดูไฟกะพริบถ้ากดไฟกะพริบระบบยังทำงานอยู่ แต่มอเตอร์ ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวช่วย save มอเตอร์นะครับ นี่ตอนนี้เราก็มีกระบอก สปริงนะครับ กระบอกสปริง เป็นตัว ทำให้ ป้องกันปากนกแก้วขาดนะครับ แล้ว ช่วยเปิดฝาหลังนี้ลงเมื่อขึ้นทางชัน นะครับ นี่ วาล์วตัวนี้ เราสามารถปลด ให้มัน ลงนิ่มนิ่มนะครับ ลงนิ่มหรือเมื่อเจอปัญหาดัมไม่ลงเราก็สามารถปลดได้นะครับ นี่ แล้วเราควบคุมความเร็วมันด้วย เหมือนเราเทหินสองกองแบบเนี้ยมีของอยู่ในดัมมันจะลงเร็วเลยเกิดอาการยับ ตัวนี้เราจะช่วยได้นะครับ ควบคุม แล้วมันป้องกันการยกในขณะขับด้วยนะครับ นอกจากเรามีรีโมทตัวนี้ในการยกแล้วนะครับ เป็นรีโมททั่วไปที่ร้านทั่วไปใช้นะครับ แต่ของเรายังมีระบบไร้สาย เป็นตัวยก dump ขึ้นนะครับ คันนี้นอกจากอย่างอื่นแล้วมันยังมี เพลาลอยนะครับนี่เพลาลอย เราเปลี่ยนเพลาลอยเปลี่ยนเป็นโช้คบรรทุกทุกนะครับ แล้วช่วงล่างเราจะเป็นแหนบ จะเป็นแหนบไว้บนนะครับ ลูกค้าต้องการไว้บนนะครับ นะครับดูโครงสร้างด้านล่าง คันนี้เราจะสลับแหนบนะครับจากหน้าไปหลังเพราะว่าแหนบช่วงหลังมันจะยาวกว่าลูกค้าต้องการให้ช่วง มันยาว ช่วงมันยาวมันจะถอยร่น ไปหลังประมาณ17 เซนนะครับ17 เซนนะครับนี่ดูนะครับ ดูรอบๆดูโครงด้านล่าง ไม่หล่อไม่สวยไม่ได้ออกจากร้านนะครับ ดูโครงสร้างดูความแข็งแรงดู ผ่อนแผ่นร่องบนนะครับ เราจะไปเทียบราคาหลักหมื่นไม่ได้นะครับของเราแสนกว่านะครับแต่ว่าโครง คุณภาพ เราเหนือกว่าเยอะออกทีเดียวม้วนเดียวจบ นะครับ
คันตัวเมียได้และอายสิเฝ้าไปหาโอ้น้องแก้วตาเจ้านั้นอยากน้อยใจ
เดี๋ยวปลดปั๊มก่อน
แต่ว่าตอนนี้อายในมือบ่ได้ยันว่าเมียสงสัยว่าอายนี้ไป
โอเค
เล่นสาว คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าลอยมือน้องอยู่บ้านเหนืออายนะอยู่บ้านใต้เดินอายเฮือนน้องห่างบ่ไกลบ่ไกลหากว่าเมียนอนไว้เดี๋ยวอายสิไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าล้อมไว้นางอย่าล้อมนะอย่าล้อมเลี้ยงใจมองเศร้าอย่าท้อเอ้ยนางอย่าท้อนะไอ้ยอมมักตัวของเจ้าฉันบ่แม่นนักแท้ไอ้คงบ่วนบ่เว้าย้อนแค่ทางน้องสาวจึงอยากที่เอาเจ้ามา เป็นคู่